ถามว่าปปช.ซึ่งในขณะนี้ก็ถูกพูดถึงนะคะว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการที่ตำรวจอยากจะดึงสำนวนกลับมาจากปปช.เพื่อมาทำให้มันแน่นขึ้นแล้วก็ทำคดีต่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะดิฉันคุยกับคุณนิวัติไชย เกษมมงคลเลขาธิการปปช.ค่ะสอบถามถึงหลักปฏิบัติคืนได้ไหมดูเหมือนว่ายังไม่น่าจะคืนค่ะคุณนิวัติไชยให้ข้อมูลในทางหลักการนะคะอ้างอิงตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือพรบปปช.ค่ะว่าเมื่อมีการกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่านักการเมืองกระทำความผิดพนักงานสอบสวนร้องทุกข์กล่าวโทษทำสำนวนคดีส่งมายังปปช.แล้วเนี่ย นักสืบสวนคดีของปปช.เขาก็จะต้องไปทำงานไปหาข้อมูลข้อเท็จจริงมาค่ะขั้นตอนคดีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วแต่เมื่อพนักงานสอบสวนของฝั่งตำรวจพิจารณาแล้วเห็นว่าอยากจะขอคืนสำนวนกลับไปทำเองหรือจะทำต่อไปจนจบคดีปปช.จะคืนในตอนนี้ทันทีได้ไหมเพราะว่าปปช.เขาก็ยืนยันว่าในขณะนี้เนี่ยมันเป็นอำนาจในทางคดีที่ปปช.เขาจะต้องพิจารณาให้ถ้วนถี่ค่ะ
เนี่ย ที่ตำรวจส่งมาเนี่ยนะครับพอส่งมาเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่เราก็ตรวจรับเรื่องไว้แล้วเห็นว่าเอออยู่ในหน้าที่และอำนาจของปปชอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นผู้ดำรงตำแหน่งที่มีฐานะเป็นรองผู้บัญชาการ
ค่ะ
แต่ก็เป็นคดีที่อาจจะร้ายแรงนะครับเป็นความเห็นของสาธารณชนนะเพราะมันไปเกี่ยวพันกับเรื่องบ่อนพนันออนไลน์นะครับเรื่องนี้เราก็ตรวจรับไว้แต่เนื่องจากทางพนักงานสอบสวนเองเนี่ยเขามีการดำเนินการนะครับต่อเนื่องกับคดีก่อนหน้านั้นเขาก็เลยมีบันทึกใหม่อีกครั้งหนึ่งบอกว่าขอให้คณะกรรมการปปชได้พิจารณาทบทวนแล้วก็ขอจะรับสำนวนนี้กลับไปทำเองอ่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งในขั้นตอนนี้อ่าเนื่องจากเป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวเราก็จะนำเสนอทางคณะกรรมการนะครับว่าตกลงท่านจะพิจารณาว่าอย่างไรแต่ในขั้นตอนนี้ก็ยังอยู่ตอนตอนนี้ครับ
อืม อืมค่ะเป็นกรรมการชุดใหญ่ของปปชใช่ไหมคะ
เคลียร์หมดนะ ใช่ครับ
อืมค่ะเอ่อเท่ากับว่าในกรณีนี้เนี่ยถ้าปปชเห็นแล้วว่าพนักงานสอบสวนมีความจำเป็นที่จะต้องดึงสำนวนกลับไปทำเพิ่มเติมเพื่อให้มันมีความแน่นหนารอบคอบมากขึ้นตรงนี้ปปชก็อาจจะพิจารณาให้นำกลับไปทำเองต่อแล้วค่อยส่งกลับมาที่ปปชอีกครั้งแบบนี้
มันมันต้องดูหลักเกณฑ์ก่อนว่าหนึ่งเป็นความผิดร้ายแรงไหมว่าถ้าเป็นความผิดร้ายแรงเนี่ยในลักษณะตามประกาศของคณะกรรมการป.ป.ชเนี่ยมันส่งคืนไม่ได้
ค่ะ
เพราะรัฐธรรมนูญบอกว่าถ้าเป็นความผิดร้ายแรงเนี่ยปปชต้องทำเอง
อืม ค่ะ
นะฮะ อ่าแต่ถ้าไม่ใช่ความผิดร้ายแรงหรือไม่ใช่ดำรงตำแหน่งระดับนักการเมืองอะไรเนี่ยนะครับอันนี้ส่งได้
อืม
เท่ากับว่าตอนนี้ยังส่งคืนทันทีไม่ได้ค่ะตามมาตรา หกสิบเอ็ด ของพรบปปช.ถ้าไม่ใช่ความผิดร้ายแรงจะส่งคืนให้ภายใน สามสิบ วันให้ตำรวจไปดำเนินการต่อได้เองเลยนะคะดิฉันก็เลยถามว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีกรณีส่งคืนบ้างไหมในอดีตที่ผ่านมาถ้าจะส่งคืนต้องอยู่บนหลักการพิจารณาอย่างไรคะ
กล่าวหานักการเมืองเนี่ยเราก็ไม่เคยส่งนะครับคดีที่ปรากฏข่าวทางสื่อมวลชนคดีใหญ่ๆอย่างเช่นอธิบดีเอ่อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็มีการกระทำอันนี้เราก็บางเรื่องเราส่งนะแต่บางเรื่องเราก็ไม่ได้ส่งนะครับเราดูเรื่องความเสียหายด้วยนะครับอย่างไรก็ดีมันมีประกาศกำหนดความผิดร้ายแรงนะฮะ
อืม อืม อืม
อีกอันหนึ่งที่มันเปิดเอาไว้ก็คืออาจจะเป็นดุลพินิจของเราครับชว่าเห็นว่าเรื่องไหนร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรง
ค่ะ
ถามว่าหนักใจไหมคะ ที่คดีเนี่ยกำลังปรากฏภาพความขัดแย้งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติชัดเจนกว่าน้ำหนักหลักฐานในทางคดีซะอีก ปปช.กำลังจะถูกมองว่าเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่จะมาเป็นจุดเปลี่ยนให้คุณให้โทษในทางคดีหรือไม่คะ
ก็เราก็ทำตามหน้าที่ตามปกติครับความจริงคดีหนักใจมากกว่านี้มันก็มีมาแล้วนะครับ
อืม
อ่าอย่างคดีนักการเมืองอย่างคดีอะไรต่างๆที่มีความกดดันเข้ามาก็เป็นเรื่องที่เราปฏิบัติทั่วไปครับส่วนใครจะมีมุมมองในเรื่องอะไรนี่เราผมไปห้ามไม่ได้
ค่ะ
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นต้องดูคำวินิจฉัยมากกว่าว่ามันมีข้อเท็จจริงเป็นที่ยอมรับหรืออะไรไหมนะครับพยานหลักฐานมันคืออะไรถึงวันนี้ผมยังตอบไม่ได้เลยว่าใครผิดใครถูกนะครับในมุมมองก็จะทะเลาะกันอะไรกันก็เป็นเรื่องของเขาปัญหามันอยู่ที่ว่าและข้อเท็จจริงในเรื่องนั้นมันเป็นยังไงฮะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีกรณีการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบไหมมีการไปเรียกรับเงินจากเขาไหมอันนี้คือข้อเท็จจริงมากกว่า